สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันอ้าวทำฟาร์มกันตรง ทะเลทรายได้ไง งงไหมล่ะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ ไปขุดดินมานะครับ เกาะมันก็เล็กๆอ่ะ เอายังไงอ่ะทำตรงไหนอ่ะ ทำตรงไหนครับแล้วก็ เก็บของพวกนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคราฟนี่ก่อน เอาเฮ้ยไปทั้งติ่งเลยเนี่ยฮะ โอ้โถเอ้ย เอ้า ทำไมตัวแดงอะฮะ เฮ้ย อ๋อสกินแดงนะครับ ตกใจเป็นว่าเล่น นี่ ผมก็คราฟของไม่เป็นนะครับ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันคราฟแบบเนี้ย ก็เล่นในคอมอยู่ นะครับก็รู้อยู่ แต่ว่ามัน นี่ครับนี่ได้มาประมาณ16กันยังไม่พอนะครับ แต่พอดีพูดไม่ค่อยได้จมูกมันอุด นะครับมัน ฝุ่น อะไรดีอยู่ไหนเนาะโอเค ไปเลย นับเอาอะไรไปบ้างอีก ก็ เอาไอ้ตัวนี้ไปนะครับเอาไอ้ตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้ไปแต่สติ๊กไม่ต้องเอาไปกับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เอาไปอีก3มันแล้ว เอาตัวนี้ไปเนี่ยครับ ตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไปด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ตัวไหนไปอีก โอ้คิดก่อน ตัวไหนไปอีกนะ อ๋อไอตัวที่เป็นรั้วครับ เฮ้ยผมว่าไม่ต้อง ฟาร์มข้าวจะอยู่หลังบ้านเนี่ยครับ ไป กันเลยตรงนี้น่าใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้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 การทำฟาร์มแบบไม่แหลกคือสวรรค์ ไร้ค่า ช่วยไม่แหลกได้ไหม ไม่แหลกได้ไหม ไม่ได้ เพราะ ใจสั่ง คอมพิวเตอร์สั่ง แหลกไปทำติ่งอะไรเนี่ย รู้สึกว่า part นี้จะแหลกที่สุดเนี่ยครับ ตั้งที่ผมเคยบอกว่าจะแหลกไปไหนครับ part 2เนี่ยสร้างบ้านเนี่ย แต่อันนี้แหลกกว่า อ้าวพูดว่าแหลกแล้วหายแหลกเลย เอายังไงกันแน่เนี่ย แล้วเวลาเลิกเล่นก็จะหายแหลก เป็นสิ่งที่ดี ฟาร์มตรงนี้ จะทำยังไง เดินไปดีครับ เดี๋ยว ก่อนที่ เดี๋ยวทำประตูงี้ดีไหมเนี่ย พอดีเลย โอเค กรุณาไปเอาดินมานะครับ เอาดินมา เดี๋ยวเราไปทำซะก่อน ไปทำแล้วไปทำ เดี๋ยวเราไปทำซะก่อนครับ นะครับ ประมาณเท่านี้ก็พอข้าวเรา ตอนแรกว่าจะทำแค่3บล็อกนะ เพราะว่ามันแบบขี้เกียจ จะได้มีมือเท่ๆไว้เดิน ไปครับอยากให้มีปรับ ให้แบบ ก็ปรับน้อยสุดแล้วนะ มีวิธีแก้ไหมเนี่ย ก็วิธีแก้นี้ดีๆก็คือทุบพื้น แต่มันไม่มีอะไรให้ทุบอ่ะ ชูก้าใคร ไม่เอาอะ เอาไปทำอะไรผมไม่รู้ อย่าว่านะว่าไอ้ดินไม่มี ทุบไปเยอะๆนี่แหละจนพังนี่แหละดีสุด ทำไมถึงดีสุด ยังไม่รู้นะว่ามันต้องการเท่าไหร่ แต่ทุบไป เผื่อไว้นะครับ ดินนี่สำคัญ ถ้าเกิดไม่มีดินก็ไม่มีต้นไม้นะครับ โอ้พระเจ้า 30 อันพอ เหลือเฟือ แล้วกูจะทุบเห็นมาทำติ่งอะไรเนี่ยฮะ เอามือเท่ๆไว้เดิน ทำไมเวลาเดินไปมาเฉยคนชอบใช้มือก็ไม่รู้ สงสัย skin มันเท่มั้งครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสตีฟอะไม่เอา ไม่ชอบ เป็นสตีฟแล้วมันแบบรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะมืออะ อาเบะอาเบะชอบคน อันนี้ไม่ได้ว่าสตีฟนะครับ จะไปว่าทำ ปะอะไรวะ งง หนังมาแล้ว จะไปดูหนังน้ำติ่งอะไรเนี่ย ทำฟาร์มอย่างลื่น ไม่มีอุปสรรคมาขวาง ไม่มีเลย โคตรแหลกเลยไม่มีอุปสรรคมาขวาง เอาเฮ้ย คิดดิว่าแล้วมัน รู้สึกว่า จะรู้สึกว่าไปทำติ่งอะไร รู้สึกว่า ยาลาไนก้ามาไทยแล้ว รู้สึกว่าดินมันจะไม่พอ มันจะมืดแล้วนะเนี่ย โอ้พระเจ้า โอ้ my god โอ้ my god อ๋อ จะไปเอาดินไกลทำไม จะไปเอาดินไกลทำเพื่ออะไรครับ นี่ในน้ำฉลาด ไม่ได้เรียกว่าฉลาดอะคนเอาดินจากน้ำอะ เขาเรียกว่าไร ยากไรนะครับ อีซอมบี้ก็จะมานะครับ มันมีซอมบี้ด้วยเหรอวะเนี่ยฮะ ปรับแบบ ฮาร์ดฟูลเฮลฟูลมั้งไม่รู้ โอ้อีกอันเดียวก็พอ ฮะ ใครกำลังเล่นเฟซลัดเล่า อ้าว ขออันเดียวทำไมให้สองอันล่ะโอ้ยคนดีอ่ะขออันเดียวก็พอ อ้าวเฮ้ย อย่าเลยอย่าทำ อย่าเลย อย่ารู้เจ้าอยู่ข้างหลังใช่ไหม ซอมบี้มันเกิดง่ายไงมันอยู่ใกล้ถ้ำ จะทุบเหลือเฟือ เอาเป็นว่าเรื่องอยู่ที่ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ถังน้ำจะไปเอามาจากไหน ง่ายๆนิดเดียวครับ จะไปรอทำไม รีบคาบไปเลยนะครับ เราจะไม่ เป็นอะไรกันเนี่ยในหนังเนี่ย ไม่รู้เรื่องครับ โง่ ผมโง่นะครับ เอ้า เมื่อกี้ปักบนบกแล้วทำไมมันไปโผล่ในน้ำวะ ทุกคนเป็นพยานนะครับ อ้าว ไฟจะเต็มแล้ว ไฟจะเต็ม ไม่ใช่ไฟนะครับ ไฟนี่มัน ไฟจะเต็ม โอ้ มีการไล่กันอย่างเป็นทางการ ปักไฟทั่วที่นี่เป็นความดี เกือบเข้าได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นซอมบี้ แต่รู้สึกว่าที่นี่จะไร้ซอมบี้บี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  <laughs> รู้สึกเป็นดีใจเลยเป็นพิเศษ <coughs> แฮม กูจะเดททุยไม่มีวัน เอ้า เข้าเก็บทำติ่งอะไรวะ เจ้านี่เก็บทำไม ปัญหาอีกแล้วนะครับ ปัญหาคือ จะไปเอาเมล็ดข้าวมาจากไหน เตียงทำ3อันไว้ ทำไว้เพื่อ ดูดีมีระดับ โคตรดูดีอ่ะ ดูดีมีระดับ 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 เดินไป มันไม่เหมือนว่ายน้ำ มันเหมือนเราเดินบนน้ำได้นะครับ แล้วมันก็เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา ไปขี้นะครับ ขี้ร้อยมาจากส้วม พูดทำไมวะเนี่ย ปัญหาที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้ว ไปเอาเมล็ดข้าวมาจากไหนฟะ อยู่ในคอมก็มีแต่เสกเสกเสกนะครับเป็นคนชอบเสกถ้าติดนิสัยนะครับ สมัยก่อนนี่ไม่มีโอไม่ใช่ไม่มี OP ไม่มี Too Many Items นะครับ เอาชีวิตรอดสร้างบ้านหลังใหญ่มากนะครับ ทีนี้รู้วิธีแฮกรู้วิธีโกงนะครับ ก็โกงอยู่นั่นแหละมันติดนิสัยแล้วนะครับ อย่าทำนะครับ บอกได้คำเดียวอย่าทำเดี๋ยวมันติดนิสัยเล่นไปธรรมดาแบบนี้ก็ดี ไปเอาเห็ดมาทำไมเนี่ยฮะ เป็นอะไรเนาะ หนังเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะ โอ้ โอ้พระเจ้า ผมเป็นอะไรที่เบื่อเห็ดโคตรๆนะครับ เอาเป็นว่า ผมก็หมดปัญญาจริง เอาเป็นว่าขอเกียน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จะมาใส่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะไม่เสกนะครับ เฮ้ยทำไมมามีหินอย่างนี้ได้ เลยก็นึกว่าหินก็นึกว่าฮีโร่บาย เฮ้ยตกใจตกใจ รู้ไหมคนมันตกใจ บลาบลาบลา โอ้ยคิดอะไรดีๆออกแล้ว เฮ้ยข้าเป็นกำไกกันกำไกเฮ้ยกันไก กำไกบ้าเลยเหรอ มันเห็ดมันปลูกได้แต่ที่มืดๆนะครับ ทำไมต้องปลูกได้แต่ที่มืดๆด้วยวะ เห็ดต้องปลูกในที่สว่างเนี่ยครับ เฮ้ยไม่รู้ ไม่รู้อย่าพูด ผมไม่รู้เหมือนกัน ปลูกในที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รอบรู้ไม่รอบรู้ อย่าพูดมั่ว ตอนนี้ข้าวตอนนี้เมล็ดพืชสำคัญสุด เราไปปลูกทีละเล็กทีละหน่อยทีละน้อย โอ้ยไร้ค่า เฮ้ยมาน้อย มาน้อย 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 อยากจะฆ่าจริงๆเลย หมาน้อยนี่มันช่างน่ารักจริงๆ ซอมบี้เกิด ตรงเนี้ยทำยังไง เกิดไปหยิบดาบมาสิครับ ถามได้รออะไร เอ เอ็ง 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 เอ้ย นี่มัน โอ้โห มันดีอยู่แล้วตอนแรกจะไปหามากบทำไม ก็นึกว่าไม่ใช้น้ำ ก็กบสบายเลย กบสบาย เอ้า ก็กบสบายเนี่ยครับ เป็นทราย ไม่ต้องไประแวงว่าจะกบที่อื่น แบบทุบมั่วเลยอะ เร็วๆเลย เร็วๆเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ฟาร์มโคนม ฟาร์มโคกระบือ โอ้ โตเร็วนะเนี่ย โตในพริบตา เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน เสร็จแล้วครับ แค่เนี้ย แค่นี้ครับ แล้วก็รอมันโต รอมันโต ผมจะรอจนมันโตนะครับ 10 ปีผ่านมาก็ไม่โต ทุย นั่นมันข้าวตายแล้วเฮ้ย โอเคนะผมครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอ part ต่อไป part 7นะครับ โอเค